น้อยเหมือนเดิม แสง จากห้องนอน วิวก็จะประมาณนี้ ลูกจะเห็นหรือเปล่า นี่ พามาลุยเองเลย บรรยากาศ สุดยอด <laughs> เอาข้าวนะ ว้าไหนเป็นเราก็จะมาดูแบบนี้ อ่า ใช้งานกันเยอะมาก นี่ วังน้ำหลงฟาร์มสเตย์ ที่ที่ให้ดูนะมาโฮมสเตย์เราก็ต้องมาดูเกี่ยวกับชิมชิมน้ำผึ้งกัน
แต่มันเป็นฤดูแห่งการขยายพันธุ์
คือมาดูแบบไม่รู้อ่ะไม่ต้องมีความรู้อะไรก็เป็นแผนก็ สมัยโบราณสมัยนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะก็ ไป อากาศดีแหละผึ้งบอก แล้วก็ผลไม้จ้า บาทเอาสามสามบาทครับ เอาน้ำสองถุง น้ำเปล่าไม่
ทอทอน่าน
จงเจริญ
ทอน่าน
จงเจริญ
ทอน่าน
จงเจริญ
ไม่มีอะไรให้แล้ว
ค่ะ ป่าบะสวยนะคะ
มันเป็นยังกินล้ำก็เอาละ <laughs> เอาน้ำสองเนอะ
ค่ะ ทุกหมู่บ้านต้องมาที่นี่ละค่ะอำเภอนาน้อย
อ่า ใช่นี่คุณแม่เขาบอก
ค่ะ
ถ้านาน้อยต้องมาช็อปที่ตลาดนี้ครับตลาดเขาเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืน
ตลาดเทศบาลนาน้อยค่ะ
ตลาดเทศบาลนาน้อยให้ตายเถอะตลาดเริ่มต้นตั้งแต่เที่ยงคืนตอนนี้เรามาหกโมงเช้า
แม่ค้าต้องเตรียมตั้งแต่เที่ยงคืน
อ่าเขาเตรียมตั้งแต่เที่ยงคืน
แม่ค้ามาจับจ่ายตั้งแต่ตีหนึ่งครึ่งเริ่มมาแล้วค่ะ
อ่าน อ๋อคนที่เขามาซื้อไปขายที่อื่นของในเขตอำเภอนาน้อย
ค่ะ
เขามากันตั้งตีหนึ่ง
ค่ะ
หกโมงเช้านี่เราเพิ่งตื่นแต่เขาจะกลับบ้านแล้ว แหมช้อปปิ้งเสร็จแล้วเราไปกันต่อ สี่สิบบาท แหมอย่างเยอะ ตลาดเขาวายแล้วแหละเราเพิ่งตื่น เราก็ว่าเอ๊ะทำไมมันเงียบๆไอ้เราก็คิดว่าเอ๊ะตลาดกำลังจะเริ่มที่ไหนได้ <laughs> เขาเก็บของกันแล้ว ไอเรา เพิ่งตื่น บ๊ายบายเดี๋ยวรอบหน้าว่ากันใหม่เป็น ที่นี่คือตลาดหลักของอำเภอนาน้อย ทุกโซนทุก ที่ในพื้นที่ของนาน้อยก็จะมา ซื้อของกันที่นี่นะครับ ส่วนเรา น้ำเต้าหู้ปลาท่องโก เหมือนคนบ้าถ้าเดินคุยคนเดียวแต่ไม่ใช่อ่ะ คุยกับพวกคุณแหละ ใคร ทำงานอยู่ จะต้องไปทำงานก็เป็นกำลังใจให้ครับ ใครกำลังสู้กับปัญหา กำลังทำงานอันหนักหน่วงก็เป็นกำลังใจให้เช่นกัน จากน่านใต้ทริปนี้โดยทททสำนักงาน น่าน เดินกลับมาที่พักแล้ว โอ้ย เขามีช่องทางเดินนี่หว่าแอลนาอุ้ยอ๋อเป็นส่วนหนึ่งของที่พัก เพราะฉะนั้นไปเที่ยวสิครับที่พักเราอยู่ฝั่งโน้นฟ้าบหน่อยเห็นไหม โน่นโน่นโน่น แล้วก็เดินข้ามมาตรงนี้ แวบ เวียนหัวไหม <laughs> ไป ไปดูนากันหน่อย นี่ นี่อุ้ยดีรีสอร์ทนาน้อยน่าน ตกกระจายเห็นหางตานึกว่าคนยืนอยู่ นี่ นี่เที่ยวนาตอนเช้า อ่า เอ้ย มีทางเดินส่วนนี้คือฝั่งตรงข้ามของรีสอร์ทก็เป็นพื้นที่ของรีสอร์ท อุ้ยดีรีสอร์ทนี่แหละครับแต่ว่ามันแบบ เป็นนาเนาะแล้วเขาก็ทำทางเดิน ไม้เป็นสวนปลูกโน่นปลูกนี่ตกแต่ง กิ๊บเก๋ นี่มีป้ายใครชอบถ่ายรูปกับป้ายมา แล้วเราก็หันไปเอาป้ายเข้าเข้าเฟรมฟาบ เห็นไหม อาคารที่หันให้ถ่ายจากริมถนนก็คืออาคารข้างหน้านี้ เดินไปด้วยกันแหละ อืม มันเป็นการเดินแบบ ไม่ใช่เดินออกกำลังกายนะเป็นการเดินแบบ ชิลอะดูโน่นดูนี่ซึ่งนานๆไม่ค่อยจะได้แบบ ว้าวกะหล่ำปลีเต็มเลยฟาบดูข้างล่างนู่น ลูกๆเต็มเลยเก็บจริงๆเก็บเกี่ยวได้แล้วด้วยซ้ำ เย้ ชอบจังเลย หิวเมื่อไหร่ก็มาเก็บ <laughs> เกร เก๋ไก่สไลเดอร์ดูสิดูสิหมุนให้ดูเลย ดูสิเต็มไปหมดเลย อ่า จริงๆสมัยเด็กๆเราก็ปลูกกันนะแต่ว่า ตอนนี้ไม่ค่อยได้ปลูกละเราถนัดการซื้อมากกว่า ว้าวกะเพรา เต็มเลย เห็นต้นกะเพราพุ่มใหญ่มาก ดอกเริ่มออกแล้วจริงๆต้องมาตัดดอกออก อยากกินใบตัดดอก นี่บรรยากาศที่เราเดินเข้ามาทางนู้น นะ ไปแล้วเราก็เดินกลับไปกินน้ำเต้าหู้ปลาท่องโก กันดีกว่า เฮ้ยดี เขาปลูกผักปลูกต้นโอ้มีครบนะเป็นพืชผักสวนครัวโดยแท้เลย กระพุงกระเพราพริกขี้หนู มะละกอกะหล่ำปลีมีต้น ทุเรียนอยู่ตรงโน้นด้วย โอ้ย ดี นี่อาจจะเป็นแนวแบบ ที่ทุกคนอยากมีก็ได้นะ มีที่มีพืชผักสวนครัว จริงๆข้างหน้านี่ก็คือนาเนี่ยฝั่งนี้คือท้องนา แต่ทำเกษตรเหนื่อยนะโอ้ผักบุ้งผักบุ้งต้นหอม โอ้ยครบเลย ครบเลย ทำกับข้าวเลี้ยงคนสองคนอยู่บ้านเล็กครอบครัวเล็กๆนะ นี่ก็เหลือเลยแหละนี่ก็สวนดอกไม้มีกุหลงกุหลาบเนี่ยปั๊บนี่ โอ้ย ดีเลย ยาวเลย อ่ะเท่านี้แล้ววันนี้ไปไหนก็ตามกันต่อแล้วกัน ตามกันมาเด้อ